หลักการปฏิรูปก็คือการทำโครงสร้างใหม่ นะครับหลักที่สำคัญในเชิงวัตถุ นะครับที่จะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างสมบูรณ์เลยเนี่ย หนึ่งคือการย้ายเมืองหลวงนะครับ หรือ การย้ายหน่วยงานราชการนะครับไปไว้แห่งใหม่ห่างจากกรุงเทพมหานครไม่ใช่อยู่ในที่เดิมไปอยู่แจ้งวัฒนะเงี้ยก็ยิ่งสร้างความอึดอัดเกิดขึ้น นะหรือเมืองเทคโนโลยีจะเลือกอะไรอันหนึ่งก็ได้ นะซึ่งที่ผ่านมาจอมพลป.พิบูลสงครามจอมพลจริตพยายามทำก็ทำไม่ได้นะครับเพราะอะไรไปทำช่วงปลายในการบริหารตอนนี้มันต้องเริ่มทำเพราะอะไรในช่วงที่ เยียวยาเสร็จมันต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่งให้เกิดการฟื้นฟูเศรษฐกิจเขาเรียกว่าครั้งมโหฬารนะก็เรียกว่า Big Surprise สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะ ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของการปฏิรูปประเทศ นะครับที่ผ่านมามีการประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับเรื่องของการปฏิรูปประเทศ นะครับก็ จากปรากฏการณ์นั้น นะครับส่งผลทำให้คนเข้าใจว่าสิ่งที่พลเอกประยุทธ์ทำเนี่ยมันถูกหรือผิด ทำไมประเทศนี้ไม่สามารถทำการปฏิรูปประเทศได้เลยจากอดีตตราบจนถึงปัจจุบัน ปรากฏการณ์ที่เห็นนะครับก็คือนอกจากจะมีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้ว นะครับซึ่งก็นำหลักการปฏิรูปสิบเอ็ดด้านมาวาง นะครับที่มาจากสภาปฏิรูปประเทศ นะครับที่มาจาก คณะกรรมการขับเคลื่อน นะครับซึ่งไอ้สิบเอ็ดด้านที่ว่าเนี่ย นะครับก่อนหน้านี้นะครับในยุคของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ก็ให้นายอานันท์ปัญญารชุนนายแพทย์ประเวศวสี นะครับได้มาทำการเขาเรียกว่า ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเราหมดเงินจากการตั้งคณะกรรมการในการปฏิรูปประเทศไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท นะครับตั้งสภามาแล้วสองสภาคณะกรรมการนี่เป็นสิบคณะกรรมการ สุดท้ายออกมาเป็นการปฏิรูปประเทศ ทำไมนะฮะต้องมีการปฏิรูปประเทศในระหว่างนี้เป็นปัจจัยที่น่าคิดและน่าสนใจแต่ปรากฏการณ์ตอนนี้ นะครับมีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วว่าต้องทำการปฏิรูปประเทศและมีหลักเกณฑ์การปฏิรูปประเทศอยู่ราวประมาณสิบเอ็ดด้าน ในเชิงงานสังเคราะห์ การปฏิรูปสิบเอ็ดด้านเหล่านี้เป็นการปฏิรูปประเทศใช่ไหมไม่ใช่ ไม่ใช่ นะครับมันเป็นการพัฒนาหน่วยงานราชการ ผมเคยเรียนหุ้นส่วนมาโดยตลอด นะครับว่าการตั้งสภาปฏิรูปประเทศ เป็นหลักที่ตั้งถูกแต่สิ่งที่ได้ออกมาถ้าไม่รู้จริงเนี่ยมันจะเป็นการพัฒนาหน่วยงานราชการจากวันนั้นจนถึงวันนี้คงเป็นคำตอบ และจะปฏิรูปอะไรไม่ได้เลยในยุคของพลเอกประยุทธ์ ประการที่สอง ปัจจัยสำคัญเลย ตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนขึ้นมา ปรากฏว่าก็ไม่สามารถขับเคลื่อนอะไรได้ในการรูปสภาปฏิรูปสภาขับเคลื่อนสุดท้ายก็เจ๊งในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ มายุคเลือกตั้งใหม่ นะฮะ ก็ปรากฏว่า ตั้ง กรรมการปฏิรูปขึ้นมาก็ปฏิรูปอะไรไม่ได้แล้วก็ประกาศในราชกิจจานุเบกษา สิ่งเหล่านี้คือการปฏิรูปไหมไม่ใช่เป็นการปฏิรูป การปฏิรูปประเทศหรือรีฟอร์มมันคืออะไร นะครับ ตอนสมัยม็อบกบสก็พูดกันไปต่างๆนานาว่าจะปฏิรูปด้านสังคมปฏิรูปด้านเศรษฐกิจปฏิรูปด้านการเมืองจะปฏิรูปตำรวจฝ่ายตรงข้ามก็บอกจะปฏิรูปทหาร ยาวตอนนี้ถึงจะปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ นะ โดยพูดกันไปโดยไม่ถามสักคำเลย คนคิดเรื่องของการปฏิรูป คือใคร ที่ไหน อย่างไรมันมายังไงวาทกรรมนี้มาจากไหนไม่มีใครเคยบอกเลย แต่ผมเคยเรียนเล่าอธิบายไว้แล้วว่า เรื่องของวาทกรรมการปฏิรูปประเทศเกิดขึ้นในประเทศไทยเมื่อวันที่สิบสองมีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ท่านไกรสรตันติพงศ์เป็นคนคิด วาทกรรมนี้ขึ้นมาผมเป็นคนเสริมวาทกรรมนี้ว่าไม่ใช่เป็นการปฏิรูปอย่างเดียวควรจะเพิ่มคำว่าประเทศเข้าไป จึงเป็นที่มาของการปฏิรูปประเทศคือองค์รวม การปฏิรูปประเทศมีหลักอย่างไรตัวแปรต้นเหมือนกับต้นไม้มันต้องเริ่มที่ตัวแปรต้นก่อน ถ้าไม่เริ่มที่แปรตัวแปรต้น คุณจะไม่สามารถที่จะเกิดตัวแปรตามได้แต่ปรากฏว่า สิ่งที่รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ทำมาโดยตลอดเนี่ยก็ใช้วิธีการนำตัวแปรตามนะเหมือนกับจะสร้างบ้านหลังหนึ่งก็บอกต้องรื้อบ้านออกนะฮะแล้วทำบ้านหลังใหม่ แล้วต้องทำแพลตฟอร์มใหม่เขาก็ไม่รื้อเขาก็บอกว่าเอาไม่เป็นไรถ้าซ่อมประตูไปซ่อมหน้าต่างไหมเนี่ยคือการปฏิรูปแหละมันก็ไม่ดีมันก็ไปแย่เหมือนเดิมใช่ไหมฮะ หลักการปฏิรูปก็คือการทำโครงสร้างใหม่ นะครับหลักที่สำคัญในเชิงวัตถุ นะครับที่จะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างสมบูรณ์เลยเนี่ย หนึ่งคือการย้ายเมืองหลวงนะครับ หรือ การย้ายหน่วยงานราชการนะครับไปไว้แห่งใหม่ห่างจากกรุงเทพมหานครไม่ใช่อยู่ในที่เดิมไปอยู่แจ้งวัฒนะเงี้ยก็ยิ่งสร้างความอึดอัดเกิดขึ้น นะหรือเมืองเทคโนโลยีจะเลือกอะไรอันหนึ่งก็ได้ นะซึ่งที่ผ่านมาจอมพลป.พิบูลสงครามจอมพลจริตพยายามทำก็ทำไม่ได้นะครับเพราะอะไรไปทำช่วงปลายในการบริหารตอนนี้มันต้องเริ่มทำเพราะอะไรในช่วงที่ เยียวยาเสร็จมันต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่งให้เกิดการฟื้นฟูเศรษฐกิจเขาเรียกว่าครั้งมโหฬารนะก็เรียกว่า Big Surprise นะครับตอนนี้สภาพัฒน์ก็ทำการศึกษาแล้วล่ะสถานที่ก็รู้แล้วล่ะว่าจะไว้ที่ไหน นะครับตอนนี้รถไฟฟ้าความเร็วสูงก็มุ่งหน้าไปที่นั่นแหละก็เตรียมพร้อมทุกอย่างไว้หมดละ ทำไมต้องย้ายเพื่อให้เกิดการเคลื่อนตัวครั้งใหญ่ในกรุงเทพมหานครก็ลดติดแออัด นะครับต้องลดการแออัดของกรุงเทพมหานครไปอยู่ เมืองรองหรือจะเป็นเมืองหลวงใหม่ถ้าบอกกลัวว่าเรื่องหลักหมุดก็เป็นเมืองเศรษฐกิจ เมืองราชการ นะครับย้ายสู่ราชการทั้งหมดไปไว้ที่ใหม่ เพื่อลดการแออัดในกรุงเทพมหานครแค่นี้รถกรุงเทพมหานครก็ไม่ติดละ นะครับยุคทักษิณฟุ้งว่าจะไป ย้ายไปย้ายมาไปไว้แจ้งวัฒนะรถติดตอนนั้นมันไหวหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป นะครับต้องย้ายออกจากกรุงเทพมหานครไป นะครับซึ่งในพม่าก็มีการย้ายในหลายเมืองในประเทศก็มีการย้ายเพราะเรื่องของน้ำท่วมในกรุงเทพมหานครด้วย นะครับเรื่องของดินที่มันทรุดด้วยแล้วก็การละลายของน้ำแข็งขั้วโลกเหนือทำให้กรุงเทพมหานครเนี่ยทรุดดินก็ทรุดลงนะครับประกอบกับแฉะขึ้นฝนตกก็น้ำท่วมง่ายขึ้น นะครับอันเนี้ยเลยมีความจำเป็นอันนี้คือการปฏิรูปประเทศข้อที่หนึ่งที่ประเทศไทยต้องทำนี่คือการปฏิรูปประเทศนะครับที่พวกเราควรรู้ในเรื่องของวัตถุ สอง การปฏิรูปประเทศคืออะไร ด้านเศรษฐกิจ นะครับพอทำ symbolic ใหญ่เรียบร้อยตัวแปรตามก็เริ่มมาเลยแม่พอทำตัวแปรต้นเหมือนต้นไม้ต้นหนึ่งกิ่งก้านสาขาก็ตามมาผลไม้ก็ตามมา การทำคลองไทย การทำคลองไทยมีความจำเป็นพร้อมหรือยังก็ต้องทำจำเป็นต้องทำละ เพราะอะไรทำไมที่ผ่านมาบอกให้รอรอรอเพราะมีความขัดแย้งในตะวันออกกลาง มีการแย่งพรมแดนตอนนี้ทุกประเทศต้องปั่นเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจเพราะติดโควิด สิบเก้า กันมาลำบากทุกคนต้องเอาตัวรอด นะครับการต้องเอาตัวรอดนั่นหมายความว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะที่เหมาะที่เราจะสับ สร้างคลองไทยปัญหาคลองไทยมันเกิดอะไรขึ้นมันมองเรื่องความมั่นคงเพราะที่คลองไทยเนี่ย ถ้าเราสร้างขึ้นมาสิงคโปร์จะกลายเป็นเมืองร้างนะครับสิงคโปร์คนที่ไปลงทุนในสิงคโปร์คืออังกฤษ นะครับอังกฤษก็จะเกิดความไม่พอใจเกิดขึ้น นะครับแล้วก็จะเกิดความขัดแย้งเกิดขึ้นนั่นหมายความว่าต้องใช้หลักอะไรสมประโยชน์สมประโยชน์สมประโยชน์ยังไงนะครับสำหรับเรื่องของไทยก็ให้อังกฤษมาให้สิงคโปร์มาให้สหรัฐอเมริกามาให้จีนมาแต่ลงทุนได้ไม่เกิน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นของไทย ของไทยเนี่ยรัฐบาลไทยไม่มีเงินทำไงก็ตั้งบริษัทมหาชนขึ้นมาให้ประชาชนมีหุ้นส่วนในคลองไทยนี้ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ รัฐบาลเป็นคนบริหารโดยกระทรวงการคลัง นะครับแค่นี้คลองไทยก็จะเดินไปได้นะครับการมีคลองไทยจะเป็นอย่างไรเป็นที่จอดเรือเป็นที่ผ่านเรือเฉยๆไม่ใช่ฮะ จะทำให้ไทยเนี่ยเป็นพ่อค้าคนกลางเป็นผู้กำหนดราคาน้ำมันราคาข้าวราคาสินค้าโดยอัตโนมัติเป็นพ่อค้าคนกลางเหมือนสิงคโปร์เป็น นั่นหมายความว่าสิงคโปร์จะเสียผลประโยชน์ใช่ไหมใช่สิงคโปร์จะกลายเป็นเมืองร้างใช่ไหมใช่แต่นี่ประโยชน์ของเราไม่ใช่ประโยชน์ของเขาเราก็ต้องเลือกประโยชน์ของประเทศเราในยามที่ประเทศเรากำลังวิกฤตเป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจ หลัก ไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัย ป้องปรามเยียวยาฟื้นฟู เก็บเกี่ยวพัฒนาเศรษฐกิจและการปฏิรูปประเทศเข้าสู่ปลายทางคือแดนศิวิไล นะครับตอนนี้รัฐบาลจึงประกาศในราชกิจจานุเบกษา นะครับประกาศในราชกิจจานุเบกษาเพื่อเตรียมพร้อมเรื่องของการปฏิรูปประเทศแต่เขาเข้าใจผิดการปฏิรูปประเทศคือการย้ายเมืองหลวงสร้างเมืองราชการหรือเมืองเทคโนโลยีจากนั้นทำคลองไทยขุดคลองไทยไม่ให้เกิดความขัดแย้งคราวนี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของความมั่นคงไหมไม่เกี่ยวแล้วจะมีคนเสียผลประโยชน์ไหมมีคืออังกฤษและสิงคโปร์เขาจะจ้าง เอ็น จี โอ มาเคลื่อนไหวอ้างเรื่องของการแบ่งแยกดินแดนไทยจะเสียแผ่นแยกดินแดนโน่นนี่นั่น เขาจะจ้างคนเหล่านี้ตั้งแต่อดีตสมัยปัจจุบันคลองไทยเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัย ปรีดีพนมยงค์แล้วอังกฤษก็ไปวางข้อตกลงไว้นะครับในสมัยอดีตซึ่งเป็นข้อตกลงของปรีดีไม่ใช่ข้อตกลงของรัฐบาลในช่วงปัจจุบันนะครับอันนี้เราก็สามารถอ้างได้เพราะ ที่ผ่านมาเป็นข้อตกลงที่ว่าว่าสัญญาเสียเปรียบขึ้นมา จบหรือยังยังไม่จบนะฮะมันจะมีสามประการหนึ่ง การย้ายเมืองหลวงย้ายเมืองเศรษฐกิจ นะเมืองเทคโนโลยี นะเมืองศูนย์ราชการอันนี้คืออันที่หนึ่ง สองครองไทย นะครับสามที่สำคัญคือการสังคายนาศาสนาการสังคายนาศาสนานั้นไม่ใช่การสังคายนาเพียงศาสนาใดศาสนาหนึ่ง ต้องสังคายนาทุกทุกศาสนา นะครับพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ซิกฮินดูเนี่ยสังคายนาด้วยการทำอะไรตั้งกฎระเบียบกติกา ศาสนาพุทธในประเทศไทยมีความแตกแยกนะเป็นธรรมกาย เป็น นิกายธรรมยุตมหานิกายนะฮะเป็นสันติอโศกก็ต้องเอามารวมกันเป็นหนึ่งเป็นเดียวสร้างกติกานะฮะโดยสังฆราชองค์ปัจจุบันซึ่งจะเป็นพระองค์แรกที่จะสามารถรวบรวมทุกอย่างได้ ไกล นะฮะบอกว่าจะเป็นผู้นำทางศาสนาก็เป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตราสาม พระมหากษัตริย์เป็นผู้นำพุทธมามกะนะครับเขียนอยู่ในรัฐธรรมนูญแล้วนะครับนั่นหมายความว่าจะเป็นเรื่องของการแปลในภาคปฏิบัติการจะเรื่องของการแปลนะภาษาต้นฉบับเหมือนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้าเคยแปลมานะครับแปลภาษาจากภาษาของอิสลามเนี่ยแปลมาเป็น ภาษาไทยนะครับเป็นต้นฉบับไม่ต้องแปลมาจากฝรั่งอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ฮินดูก็แปลมาจากภาษาต้นฉบับเลย แล้วก็ตั้งกฎระเบียบให้มีกติการ่วมกัน ซึ่งจะเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกของโลกนะครับที่ผ่านมาการปฏิรูปศาสนาพุทธหรือการสังคายนาศาสนาพุทธเนี่ยเกิดขึ้นตั้งสมัยสมัยพระเจ้าติโลกราชแล้วก็ไล่มาสิบกว่าครั้งจนกระทั่งถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับภูมิพลอดุลยเดชแต่การสังคายนาศาสนาทุกๆศาสนาไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในโลกไม่มีกษัตริย์องค์ใดไม่มีประมุขประเทศใดของโลกเคยทำแบบนี้มาก่อนนะครับการทำสามประการ มันจะเกี่ยวข้องกับวัตถุ เกี่ยวข้องกับเรื่องของความเชื่อ นะครับเกี่ยวข้องกับคุณธรรมจริยธรรม เกี่ยวข้องกับเบอร์ไวสังคมโลกที่เราจะทำร่วมกัน สิ่งเหล่านี้ต่างหาก นะครับนอกเหนือจากนั้นมันจะมีกระบวนการสุดท้ายที่สำคัญคือการ เอ่อเขาเรียกว่าการปฏิรูปด้านความมั่นคงการปฏิรูปเรื่องความมั่นคงผมขอเก็บไว้ก่อนแล้วกัน เป็นกระบวนการที่สี่ นะที่มันจะต้องทำ ด้านความมั่นคงเกี่ยวข้องอะไรตำรวจทหารอะไรที่เกี่ยวกับความมั่นคงทั้งหมดจะต้องมีการปฏิรูปนะครับเป็นเรื่องประการที่สี่เก็บไว้ที่หลังนะไอ้สามประการเนี้ยที่สามารถเปิดเผยได้และเพิ่งมาเปิดเผยในเวลาหลายปีเนี่ยผมพูดอยู่เสมอไง พลเอกประยุทธ์ทำไม่ได้หรอก และกำลังที่ว่าสภาปฏิรูปสภาขับเคลื่อนที่ผ่านมาเนี่ย ไม่มีทางเป็นไปได้ ผมพูดวันนี้หุ้นส่วนเข้าใจยังไง มันเห็นอะไรชั้นความคิดของคน เขามองเพียงภาคปฏิบัติการ แต่เขาไม่ได้มองในเรื่องของยุทธศาสตร์ ยุทธการ แต่ไปมองเพียงยุทธวิธีจะไปแก้ยุทธวิธีแล้วบอกว่าเป็นยุทธศาสตร์ นะครับซึ่งเป็นหลักที่ผิด นะครับเอาละคราวนี้ผมอธิบายแล้วล่ะ นะครับอธิบายหลักเรื่องของการปฏิรูปประเทศคือยังไงก็ต้องย้าย ไม่ย้ายไม่ได้นะฮะเพราะอะไรน้ำก็ท่วม นะครับกรุงเทพมหานครรถก็ติด นะครับแออัดจนไม่มีที่จะอยู่แล้ว นะครับคนก็อยู่ลำบากแล้วมันแน่นสุดๆแล้วที่สำคัญ น้ำแข็งขั้วโลกเหนือก็ละลายนะฮะกรุงเทพกำลังจมลงเรื่อยๆแล้ว นะครับประกอบกับโควิด สิบเก้า กำลังมาไม่มีเงินจะไปเยียวยาอะไรเยียวยาจ่ายไปหมดแล้วมันไม่มีการจะฟื้นฟูจะเอาเงินมาจากไหนก็ให้นักการเมือง แห่มาลงสมัครเลือกตั้ง เพื่อให้เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจให้มันดีขึ้นมันก็เลยดีขึ้นกว่าเดิมแต่มันก็ยังยังไม่สามารถที่จะช็อก ระบบทางเศรษฐกิจของประเทศได้ นะครับมันไม่ใช่เป็นการปฏิรูปอย่างสมบูรณ์มันต้องเปลี่ยนแปลงเลยมันต้องการปฏิรูปคือการเปลี่ยนแปลงจากหน้ามือเป็นหลังมือ การเปลี่ยนแปลงด้วยการประกาศเมืองหลวงใหม่ นะครับการเปลี่ยนแปลงด้วยการทำพื้นที่ใหม่ในการพัฒนาย้ายหน่วยงานราชการการเปลี่ยนแปลงด้วยการ ทำ นะครับเรียกว่าเมืองเทคโนโลยีขึ้นมาจะทำให้เกิดการฟื้นตัวนักธุรกิจในประเทศต่างประเทศจะแห่เข้ามาการประกาศของไทยจะเกิดการเคลื่อนตัวทางด้านเศรษฐกิจประชาชนจะร่วมเป็นเจ้าของ มันจะเกิดการ brainstorm เกิดขึ้นการระดมทางความคิดนะครับมันจะเกิดการมีส่วนร่วมประชาชนก็จะมีส่วนร่วมกับการเป็นเจ้าของเหล่านี้ทันที นะครับ การจัดระบบสภาพัฒน์ก็คงจัดระบบไว้แล้วว่าจะต้องจัดที่ไหนแผนที่ทำอย่างไรจะต้องไปวางตรงไหนตรงนั้นจะรถไฟฟ้าอะไรทำถนนสิบเลนยี่สิบเลนเข้าไปแล้ว สิ่งเหล่านี้ มันเป็นตัวแปรตาม นะครับที่มันจะเกิดขึ้นมันจะเกิดการเคลื่อนตัวครั้งใหญ่และครั้งประวัติศาสตร์เกิดขึ้น นะครับส่วนในกรุงเทพมหานครก็จะกลายเป็น ศูนย์ราชการ เป็นศูนย์กรุงเทพมหานครทำงานเหมือนเดิมเหมือนศาลากลางจังหวัด นะครับสถานที่วัง ที่เดิมที่คณะราษฎรไปยึดมาเช่นทำเนียบรัฐบาลกระทรวงศึกษาธิการนะครับแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นวังเดิมที่คณะราษฎรไปยึดมาไปยึดมาจาก ฝ่ายเจ้าสมัยอดีตก็ต้องคืนให้หมด สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ต้องทำนะฮะ สิ่งเหล่านี้เรียกว่าการปฏิรูปประเทศของจริง ที่ผ่านมาเป็นแต่ความเชื่อ ว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นไปจะปรับระเบียบจะปรับตำรวจเนี่ยมันเป็นความเชื่อนั่นแหละ ของจริงมีอยู่แค่นี้ ส่วนเรื่องของความมั่นคงเอาไว้ก๊อกสุดท้ายฮะ ก่อนที่พลเอกประยุทธ์จะพ้นจากตำแหน่งผมจะเล่าให้ฟังว่าการปฏิรูปความมั่นคงนั้นต้องทำอย่างไร อย่างไรก็ตามการประกาศในราชกิจจานุเบกษา ที่ประกาศบอกว่าเป็นการปฏิรูปประเทศนั้นไม่ใช่เป็นการปฏิรูปฮะเป็นการพัฒนาหน่วยงานราชการเท่านั้นแต่การปฏิรูปประเทศจะต้องทำทั้งหมดสี่ประการ หนึ่ง การย้ายเมืองหลวงนะครับการย้ายศูนย์ราชการนะครับการสร้างเมืองเทคโนโลยี สอง นะครับเป็นเรื่องของการสังคายนาศาสนานะครับและประการที่สามนะครับเป็นเรื่องของการขุดคลองไทยที่ประเทศไทยจำเป็นต้องทำแล้วก็ประการที่สี่ เรื่องของความมั่นคงซึ่งเป็นก๊อกสุดท้ายฮะที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จะต้องทำก่อนจะพ้นจากตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เกิดบนแผ่นดิ ที่ยิ่งใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์ท่านทรงงาน หนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีท่านทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมั่นปลูกฝังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดินศาสตร์กษัตริย์เธอทูลไว้ ปณิธานในหัวใจ ปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมีแผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลรวงริน ทาแผ่นดินเอาไว้ เป่าประกาศให้ก้องไกล ว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมอย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรัก จะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลาย เราพร้อมจะยอมตาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรัก